มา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 นี่มานี่
เออ
มานี่มานี่มานี่
น้าเอสจะพาเจ้าขนฟูไปไหน
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มา เจ้าขนฟูดูสิคุณแยมผมพยายามเรียกพยายามฝึกมันมันก็ยังนิ่งอยู่อย่างเงี้ยโอ้โห
คะ อ๋อ
ผมว่าจะพาไปแข่งขันเดินวิ่งเพื่อสุขภาพซะหน่อยคุณแยม
โอ้โหแต่ดูเหมือนเจ้าขนฟูจะขี้เกียจนะ
เออ รอดไหมเนี่ยโอ้โหตายแล้วเอาไงดีครับเนี่ย
เอาแล้วเขาแข่งกันที่ไหนเขาจะแข่งกันหรือยัง
โอ้แข่งไปแล้วนี่สิเขาจนแข่งไปแล้วนี่ยังฝึกไม่ได้เลย
เออเออ อ้าว
บรรยากาศสนุกทีเดียวคุณแยมผมเลยจะฝึกเผื่อไปแข่งปีหน้า
เอาเหรอ โถเอ
โอ้ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คุณแยมสนุกสนานทีเดียวครับทั้งคนทั้งหมาโอ้โหบรรยากาศโอลหมาน
้ ย ค่ะค่ะ เหรอ
อ่าอยากรู้สนุกแค่ไหนไปดูพร้อมกันครับ
แต่ตัวนี้ล่ะเอาไง
ให้คุณแยมไปเลี้ยงเอาไหม
ไม่เอาเลี้ยงไก่
คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ร่วมกับภาคเอกชนจัดการแข่งขันเดินวิ่งเพื่อการกุศลครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายมีทั้งการวิ่งมินิมาราธอนวิ่ง fun run และก็ fancy run โดยเฉพาะประเภทวิ่งกับเพื่อนสีสี่ขาถือเป็นไฮไลท์และก็สีสันของการแข่งขันครับเป็นการวิ่งคู่กันระหว่างคนกับสุนัขจำนวนสิบสี่คู่บางคู่ก็เดินบ้างบางคู่ก็วิ่งบ้างมีเพียงบางคู่ครับที่สุนัขไม่ยอมเดินเลย อลหม่านกันอีกครั้งครับในช่วงการมอบรางวัลบางตัวทำซ่าด้วยครับทำทีจะกัดกันเจ้าของก็ต้องคอยดึงคอยห้ามกันยกใหญ่เลยล่ะครับ เคยได้ยินแต่จับปูใส่กระด้งอันนี้จับหมามารับรางวัลวุ่นไม่แพ้กันเลยนะครับ